เฮ้ยทันเหรอ ว้าว
เชื่อไฟฉายเหรออ้าวแล้วมันรออะไรวะตอนแรก
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ โดนโดน
ไม้
ล้มไม้เออ
อ๋อคือมันหาคนอยู่แล้วก็เอ้ยเนี่ยปลอดภัยแล้วเฮ้ยเลยกลับไปอุ้มงี้ปะ
อาจจะอย่างนั้น อืมเอาไปก่อนทีนึง
ถ้าปั่นเครื่องไหนทิ้งไว้อะ
เครื่อง ไม่รู้อะ นี่นี่
ต้าลงไม้อีกดิ
ยังก่อน พังไม้ ไม่ไหวกับการวนยี่สิบรอบของกู
A few minutes later.
อ้าวมึงยังวนกูโดดไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยกูโดนเฮ้ย อุ้ยโดนแล้วไอ้เหี้ย
ให้คนซ่อมนะ ไอ้ต้าอยู่ไหนอะ
โอ้ยกูตายแล้ว
ไม้ปะเนี่ย
ก็เนี่ยน่าน่าจะรอดน่าจะรอดสามแล้ว